สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องแฟงสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้น้องแฟงจะพาลูกค้านะคะมาชมรถเก๋งนะคะ เป็นเก๋งแบรนด์หลักเป็น Honda นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda City เครื่องพันเทอร์โบนะคะ และที่สำคัญนะคะน้องเป็นตัว อาร์ เอส ด้วยนะ น้องคันนี้นะคะออกใหม่เกือบ แปดแสน นะคะ แต่วันนี้นะคะจัดโปรรถพิเศษเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นค่ะและคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์น้องอยู่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ และน้องคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นต้นๆถึง ขออภัยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทถึงหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ และหากลูกค้าอยากได้งวดผ่อนที่ถูกลงนะคะ ลูกค้าสามารถวางดาวได้เลยนะคะ ยิ่งลูกค้าดาวเยอะนะคะ ยิ่งทำให้งวดผ่อนถูกลงนะคะ น้องคันนี้ไปออกใหม่เกือบ แปดแสน นะคะ ลูกค้า แต่มาหาเราวันนี้นะคะ จัดโปรลดพิเศษเหลือเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาท และผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน ถึงหมื่นต้นๆเท่านั้นนะ และหากลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เครดิตดีคือลูกค้าที่มีเครดิตเคยผ่อนหรือเคยกู้ อะไรมานะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ถึงเรียกว่าเครดิตดีนะคะ เป็นลูกค้าที่ผ่อนหรือกู้ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ และหากลูกค้าท่านไหนนะคะ มีบัตรเครดิตนะคะ ไม่เช็คเอกสารนะคะ ไม่เช็คเอกสารไม่ดูอาชีพนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องคันนี้นะคะ เป็นตัว อาร์ เอส นะคะ มาพร้อมสีขาวทั้งคันแบบนี้ค่ะ ตัดขอบกับสีดำเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ ส่วนตัวด้านหน้านะคะ น้องมาพร้อมกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัวนี้ซึ่งตัดกับตัวรถนะคะ ให้ความหรูหราที่ทันสมัยดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าน้องนะคะ เป็นลายรังผึ้งสีดำแบบนี้นะ มาพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส สีแดงนะคะ ให้ความทันสมัยนะคะ ส่วนโลโก้น้องนะคะ มาพร้อมโลโก้ Honda นะคะ เป็นโลโก้สีเงินโครเมียม ซึ่งตัดขอบกับสีดำแบบนี้นะ ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่ามองด้านไหนก็สวยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างสวยหมดเลยนะคะ สำหรับตัว อาร์ เอส คันนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ ตัวนี้เครื่องเล็กนะคะ เครื่องแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมกันต่อที่ด้านข้างน้องคันนี้นะคะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ น้องได้ล้อแต่งแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ ชุดแต่งแม็กหล่อๆแบบนี้นะคะ ตามด้วยยางขัดเงามาให้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนภายในคันนี้นะคะ ได้ภายในกว้างๆนะคะ มีหน้าจอมาให้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้นะคะ ตัวกระจกเป็นสีดำตัดกันกับสีตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกันสาดสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะได้ระบบกุญแจแบบคีย์เลสมาให้นะคะ บอกเลยว่า ดูทันสมัยนะคะ ใครกำลังมองหารถ ห้า ประตูหรือเรียกอีกอย่างว่าแฮชแบ็กนะคะ แนะนำเป็นน้องคันนี้เลยนะคะ เป็น City ตัว RS นะคะ ออกแบบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วน ภายในคันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับตัวแฮชแบ็กเก็บของได้เยอะบรรจุของได้เยอะนะคะ ใครอยากชมภายในคันนี้นะคะ ทัก แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนแล้วทักมาที่ แอทหนึ่งสองสามบี ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่ร้านปิดแล้วนะคะ รถล็อกแล้วนะ หากลูกค้านะคะ อยากชมภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ นี่นะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะคะ แต่หากลูกค้าอยากดูภายในรถนะคะ รบกวนลูกค้าเข้ามาตอนเช้านะคะ หรือก่อน สี่โมงครึ่งนะคะ เพราะว่า สี่โมงครึ่งนะคะ จะเป็นเวลาที่รถ ล็อกนะคะ เป็นเวลาเก็บกุญแจ เป็นเวลารถล็อกนะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ จะเข้ามาเจอเจ้าหน้าที่แล้วแจ้งนัดน้องแฟงได้ค่ะ เดี๋ยวน้องแฟงดูเงื่อนไขและโปรโมชั่นพิเศษไว้รอลูกค้านะคะ และหากลูกค้านะคะ อยากให้ดูเงื่อนไขไฟแนนซ์ไว้รอนะคะ ลูกค้าทักมาได้เลยค่ะ ทักมาปรึกษาก่อนได้นะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการนะ และที่ร้านนะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ ดูฟรีนะคะ มีทดลองขับฟรีด้วยนะคะ หากลูกค้าชอบนะคะ ลูกค้าค่อยมาทำการซื้อขายกันที่ร้านเราได้นะคะ รถคันนี้นะคะ จอดอยู่ที่สามเหลี่ยมออโต้สาขาขอนแก่นนะคะ ร้านอยู่ใจกลางเมืองนะคะ หากลูกค้าท่านไหนกลัวเข้ามาไม่ถูกนะคะ ทักน้องแฟงมาก่อนเลยค่ะที่ บ้านเขียวตรงนี้นะคะ แอทหนึ่งสองสามบีนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สามหกเจ็ดเจ็ด แปดสี่สี่ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องแฟงรับสายนะคะ และเดือนนี้นะคะ จัดโปรรถพิเศษนะคะ มาพร้อมรถ สิบเจ็ด คัน ราคาพิเศษนะคะ ใครอยากรู้ว่ามีรถคันไหนที่เข้าร่วมโปร สิบเจ็ด คันบ้างนะคะ ลูกค้าแอดบ้านเขียวมาได้เลยค่ะ และ ตอนนี้นะคะ เดือนนี้นะ ปกติจองโปรอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พิเศษเฉพาะเดือนนี้เดือนเดียวนะคะ จองโปรอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และได้สิทธิพิเศษไปนะคะ มี สี่ อย่างให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ มี สี่ อย่างให้ลูกค้าเลือก ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ ใครอยากรู้ได้ว่าได้อะไรบ้างนะคะ ลูกค้าทักมาได้นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงส่งโปรพิเศษให้ลูกค้าชมนะคะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ ที่ร้านนะมีแจกรถนะคะ มีวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเจ็ด เป็นการแจกรถเก๋งออนไลน์นะคะ ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ และวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นจะจะแจกรถออนไลน์เช่นกันค่ะ เป็นแจกรถทำมาหากินนะคะ น้องคันนี้ สิบเจ็ด บาทเช่นกันค่ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านนะคะอยู่ที่สาขาขอนแก่นงานจัดอยู่ที่ร้านสาขาขอนแก่นนะคะ งานเริ่มต้นตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านกันก่อนได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ